สวัสดีค่ะ สาวภา ณ วัชรางกูล เครือข่ายทสม เทศบาลตำบลหมอนางค่ะ พื้นที่ตำบลหมอนางนะคะ เดิมประกอบอาชีพเกษตรกรรม แต่ปัจจุบันได้มีโรงงานเกิดขึ้นเพิ่มขึ้น ซึ่งประชากรที่มาอยู่ในตำบลหมอนางในพื้นที่นี้จะมีประชากรแฝงจำนวนมาก จึงทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นในชุมชน โดยเฉพาะปัญหาเรื่องขยะ ทางเครือข่ายทสม เทศบาลตำบลหมอนาง เล็งเห็นถึงปัญหาขยะที่เกิดขึ้น จึงมาวิเคราะห์ร่วมกัน โดยมีเทศบาลตำบลหมอนางเป็นที่ปรึกษา จากนั้นก็จึงมีการจัดอบรมให้ความรู้ได้ไปศึกษาดูงาน และก็ หลังจากที่ไปศึกษาดูงานมาแล้วก็จะมีกศน.อำเภอพนัสนิคม มาร่วมกิจกรรมจัดทำการ แปรรูป ขยะที่เกิดขึ้น มาเป็นผลิตภัณฑ์ มาทำเป็นหมวก ทำเป็นตะกร้า แล้วก็วัสดุที่ จากจากทำจากหนังสือพิมพ์ จากการที่แปรรูปขยะนี้ทำให้เครือข่ายมีรายได้เสริม เกิดขึ้น ในชุมชนค่ะ
ในส่วนของเทศบาลก็ได้ให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกอบรม การศึกษาดูงาน ซึ่งเราจัดเป็นประจำทุกปีนะคะ เพื่อให้ทสมของเราได้พัฒนาศักยภาพ โดยการไปศึกษาดูงานในต่างพื้นที่ที่เป็นพื้นที่นำร่องนะคะ หรือว่าเป็นพื้นที่ตัวอย่าง เราก็ได้นำทีมงานของเราไปศึกษาดูงานแล้วนำนำมาพัฒนาเพื่อต่อยอดแล้วก็พัฒนาในพื้นที่ของเราต่อไปค่ะ ก็ได้นำมาใช้ในพื้นที่มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้เป็นผลิตภัณฑ์ของพื้นที่เรา ในการ เพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ให้กับประชาชน ให้กับเครือข่ายของเรานะคะ อย่างเช่นหมวกตะกร้า สิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะคะ ทางเทศบาลก็จะมีช่องทางของเว็บไซต์เทศบาล เพจเทศบาล หรือว่ากลุ่มไลน์ต่างๆ เป็นช่องทางในการจัดจำหน่ายนะคะ แล้วก็เป็นตัวกลางในการประสานงานในการจำหน่ายสินค้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประนอมพงษ์เผื่อนนะคะ ตำบลของเรานี้ก็มีปัญหาเรื่องขยะ ล้นอยู่แล้วละค่ะ เราก็แยกขยะ แยกขยะบางอย่างออกมาทำเป็นกระเป๋า อันนี้ก็คือ กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ เอามาพันม้วนทำเป็นกระเป๋า ทำเป็นตะกร้า ใช้งานได้เป็นสิบสิบยี่สิบปี แล้วก็จะมี ทำหมวก ทำหมวกจากซองกาแฟนะคะ ซองกาแฟที่ชาวบ้านทานแล้วก็ทิ้งให้นกเราก็มีความคิดเห็นว่า เออเอามาดัดแปลง ให้ประชาชนหรือชาวบ้านเครือข่ายของเราได้ทำเป็นอาชีพเสริมมีรายได้เพิ่มขึ้น มาบ้างนิดหน่อย แล้วก็ เผื่อลดขยะของเราได้บ้าง อันนี้ก็เป็นตะกร้านะคะ เป็นตะกร้าหลอด ก็ทนทานมากค่ะ ใช้เป็นสิบยี่สิบปี แข็งแรงมากนะคะ อันนี้ก็ ใช้ดีมากค่ะ จากขยะ หลอดกาแฟที่ ดูดแล้วทิ้ง แล้วก็ให้ชาวบ้านเก็บมาทำเป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็มี ทำกระเป๋านะคะ กระเป๋าจากซองกาแฟ ที่เราทานแล้วก็มาทำกระเป๋าได้ค่ะ
สำหรับกศนตำบลหมอนนางนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับกลุ่มทสมตำบลหมอนนางก็คือ จากเดิมที่ป้าๆค่ะ เทศบาลตำบลหมอนนางเนี่ยคือ ได้มีการรวมกลุ่มในการทำกิจกรรมเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ การแปรรูป การแปรรูปจากขยะเนี่ยค่ะเอามาเป็น เป็นสินค้าเป็นการสร้างอาชีพให้กับตำบลหมอนนาง ทางกศนตำบลหมอนนางอำเภอพนัสนิคมเนี่ยค่ะ เห็นว่า มีป้าป้ามีความรู้โดยตรงเกี่ยวกับการคัดแยกขยะและการแปรรูปทำเป็นการสร้างมูลค่าเนี่ยค่ะ ก็เลยเชิญ ทางทสบค่ะของ ตำบลหมอนนางมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ ให้ให้ความรู้ตั้งแต่ประชาชนในพื้นที่ของหมอนนางของเราด้วยกันเอง แล้วก็ขยายไปถึงอีกทั้ง สิบเก้า ตำบลของอำเภอพนัสนิคมค่ะ
ความรู้ให้กับกลุ่มทสมและก็ประชาชนในพื้นที่นะคะ ก็ พบว่าในพื้นที่ของเรานะคะ ก็จะมีขยะจำพวกที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ มีปริมาณลดลงนะคะ ก็สามารถช่วยให้สิ่งแวดล้อมในพื้นที่เราดีขึ้น
ตอนนี้ในชุมชนก็จะให้มีการจัดการคัดแยกขยะ แผนการที่เราดำเนินการนี้ก็ คือต้องตั้งธนาคารขยะเพื่อให้ชุมชนได้นำขยะเข้ามาในธนาคาร โดยเทศบาลตำบลหมอนนางได้ร่วมมือในโครงการ ด้วยกัน
เทศบาลก็มีหลายกลุ่มนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของ การคัดแยกขยะครับ หรือการที่เราคัดแยกแล้ว นำขยะบางส่วนมาเพิ่มมูลค่าครับอย่างเช่นตัวอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าโครงการนี้ เป็นโครงการที่ดีแล้วก็เทศบาลก็ พยายามสนับสนุนให้มีการดำเนินการต่อ แล้วก็จะให้มีการขยายเครือข่ายให้ มากยิ่งขึ้นในอนาคตครับ